กรมทหารราบที่ 13 ก็ได้ทำพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี กรมทหารราบที่ 13 ได้กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ระหว่างพันเอกจักรพงษ์โพนาแคท่านเดิมนะครับกับพันเอกชูชาตินนทบุตรท่านใหม่ โดยมีกำลังพลนายทหารสัญญาบัตรนายทหารประทวน และสมาคมแม่บ้านทหารบกกรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรองเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งก่อนการกระทำพิธีได้มีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหน่วย ได้แก่พระบรมรูป เก้ารัชกาลและพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บริเวณด้านหน้ากองบังคับการกรมทหารราบที่ 13 หลังจากนั้นได้ลงนามในเอกสารรับส่งหน้าที่ต่อด้วยการกล่าวรับมอบหน้าที่การส่งมอบธงประจำหน่วย ซึ่งในโอกาสนี้ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ท่านใหม่ได้กล่าวแนวทางการปฏิบัติงาน โดยจะสานต่อนโยบายของท่านเดิม เพื่อนำพากรมทหารราบที่ 13 ไปสู่ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าให้ถึงที่สุด ทั้งจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความยุติธรรม โปร่งใส เพื่อประสิทธิภาพของงาน อันจะเสริมสร้างเกียรติประวัติของหน่วยให้สูงส่งสืบไป